สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ทราบหรือไม่คะว่าการบริหารทรัพยากรบุคคล ไม่ได้เป็นเพียงแค่กุญแจแห่งความสำเร็จเท่านั้น แต่คุณต้องนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ด้วยนะคะ และในวันนี้นั้นหญิงจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับธุรกิจอะไรต้องคอยติดตาม ในรายการ SME Key to Success กุญแจแห่งความสำเร็จจาก SME Case Study ค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ SME ที่หญิงจะพาคุณผู้ชมมารู้จักนะคะ ก็เป็นกลุ่มของการสร้างสรรค์และการออกแบบค่ะ ซึ่งเขาค่ะได้รับรางวัล SME ดีเด่น จากการประกวด SME National Award ครั้งที่ 7 ค่ะ นั่นก็คือบริษัท GlobeTech จำกัดนั่นเองค่ะ และที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือ NOSTRA ค่ะ เป็นหนึ่งในแบรนด์ของบริษัท GlobeTech นั่นเองค่ะ เขาได้ทำการผลิตแผนที่ดิจิทัลขึ้นมา และแน่นอนค่ะว่าเขาได้ใช้เวลามากกว่าถึง 10 ปีเลยทีเดียว ในการพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆ เหล่านี้ ให้สามารถใช้ได้ครอบคลุมหลากหลายรูปแบบค่ะ และสำหรับบริษัท GlobeTech จะมีแผนที่ดิจิทัลที่พิเศษอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ หญิงก็อยู่กับคุณวิชัยแสงหิรัญวัฒนาค่ะ ผู้บริหารของบริษัท GlobeTech จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณวิชัยค่ะ อยากจะให้คุณวิชัยช่วยเล่าถึงความเป็นมาของบริษัทแห่งนี้หน่อยค่ะ
ครับก็ก่อนอื่นต้องขอเท้าความก่อนนะฮะว่า GlobeTech เนี่ยเป็นบริษัทที่เป็นบริษัทไอทีที่ผลิตตัวข้อมูลเป็นคอนเทนต์ทางด้านแผนที่
ค่ะ
ซึ่งเป็น digital map
ค่ะ
นะมันก็มีความเชื่อมโยงกับการใช้งานของตัวข้อมูลตรงนี้นะคือถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ
อือฮึ
30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะคือมันจะมีเทคโนโลยีหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาในประเทศไทยก็คือเทคโนโลยีที่เราเรียกว่าระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าระบบข้อมูลแผนที่ดิจิตอลที่เอามาใช้ในการจัดการบริหารต่างๆพวกนี้นะซึ่งถามว่าตัวซอฟต์แวร์หรือตัวผลิตภัณฑ์พวกนี้เนี่ยมีอยู่จากเมืองนอกมาหลายปีละก่อนหน้านั้น
อือฮึ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะแต่เพิ่งเข้ามาในประเทศไทยเมื่อประมาณ20-30 ปีที่ผ่านมา
อือฮึ
การที่จะใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้ได้มันจะต้องมี สิ่งที่สำคัญอันหนึ่งคือตัวข้อมูลแผนที่
ค่ะ
ซึ่งเป็น base map นะเรียกว่าเป็น base map ข้อมูลฐานเนี่ยไว้สำหรับใส่ข้อมูลว่า ตำแหน่งไหนอยู่ตรงไหนนะฮะ
อือฮึ
ซึ่งการที่จะใช้ซอฟต์แวร์ตัวนั้นถ้าไม่มีข้อมูลแผนที่เนี่ย
ค่ะ
มันจะใช้งานไม่ได้เลย
อ่า
มันไม่เหมือน Excel ที่เราเปิดขึ้นมาแล้วก็ใส่ตัวเลขลงไป
ค่ะ
มันต้องเริ่มต้นด้วยมีข้อมูลแผนที่
อือฮึ
นั้นในการที่เรานำเอาข้อมูล ซอฟต์แวร์ตัวนั้นเข้ามาแล้วเนี่ยนะฮะแล้วไม่มีแผนที่เนี่ยเราไม่สามารถจะขายได้
ค่ะ
เราก็เลยต้องเริ่มทำข้อมูลแผนที่ขึ้นมา
ค่ะ
สำหรับหน่วยงานต่างๆที่เอามาใช้งานนั่นคือเป็นจุดเริ่มต้น
อือฮึ
นะของการทำข้อมูลแผนที่ตัวนี้
ค่ะ อยากจะให้พูดถึงการก่อสร้างร่างตัวของเราในช่วงแรกๆของเราเป็นยังไงบ้างและเราพบเจอกับปัญหาอะไรหรือเปล่า
ครับถ้าในช่วงแรกๆเลยนะฮะที่เราเริ่มทำข้อมูลใหม่ๆเนี่ยนะก็ มันก็มีหลายปัจจัย
อืม
นะมีแน่นอนครับมีอุปสรรคปัญหาอยู่เหมือนกัน ประการแรกก็เลยคือว่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่มาก ใช่ไหมซึ่งเราจะต้องออกมา ทำการสำรวจนะคือต้องเรียนให้ทราบว่าการทำแผนที่เนี่ย มันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์
ค่ะ
นะศาสตร์ก็คือว่ามันจะต้องมีเทคโนโลยีนะทำยังไงในการจัดเก็บข้อมูลนะสมัยก่อนคือต้องเอาเครื่องบินไปบินถ่ายแล้วก็เอามาใช้คอมพิวเตอร์ในการวาดซึ่งคอมพิวเตอร์ในขณะนั้นเนี่ยก็ช้ามาก
อืม ค่ะ
แพงด้วยช้าด้วยใช่ไหมมัน production เองมันก็ทำได้ไม่เยอะ
อืม
นะฮะถ้าเทียบกับสมัยนี้เนี่ยตัวสมาร์ทโฟนตัวเดียวเนี่ยสามารถถูกกว่าแล้วก็สามารถทำอะไรได้มากกว่า mainframe ในปัจจุบันด้วยนะอันนี้ก็คือ
ค่ะ
ข้อจำกัดทางด้านเทคโนโลยีนะซึ่งทำให้เราสามารถจะเก็บข้อมูลเนี่ยได้ไม่เร็วเท่าที่ควร อีกอันหนึ่งก็น่าจะเป็นลักษณะของว่าในแง่ของผู้ใช้งานเองเนี่ยนะอาจจะยังไม่มีผู้ใช้งานที่เยอะมีความต้องการจริงๆมีความต้องการเยอะนะแต่ว่าเนื่องจากว่ามันมีเรื่องของปัญหาความ
อืม
คุ้มค่าของการลงทุนของทางด้านฝั่งลูกค้า
ค่ะ
นะในการผลิตตัวข้อมูลแผนที่กับตัวแอปพลิเคชันเนี่ยสมัยก่อนมีราคาแพงมาก คนที่จะใช้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น ภาคราชการ
อืม
ที่เขามีเงินเป็นล้านล้านบาทในการที่จะลงทุนตรงนี้ธุรกิจต่างๆไม่มีความสามารถในการใช้แผนที่ดิจิตอลได้แม้ทั้งคนทั่วๆไปเองเนี่ยมันไม่สะดวกเหมือนปัจจุบัน
ค่ะ อืม
นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีก 2-3 ปัจจัยที่ทำให้สมัยก่อนอาจจะทำข้อมูลได้ ไม่เร็วเท่าที่ควรนะแต่ว่า
อืม
ถามว่ามีผู้ใช้งานไหมมีเพราะมันยังเป็นที่ต้องการเพราะว่า
อืม
บรรดาทางพวกหน่วยงานราชการเองเนี่ย ทุกๆประเทศนะฮะต้องใช้ข้อมูลแผนที่ในการพัฒนาประเทศ
ค่ะ อืม
นะเช่นในการวางผังเมืองนะในการดูเรื่องของที่ดินในการสร้าง การโครงข่ายคมนาคมต่างๆหรือแม้กระทั่งการไฟฟ้าเองต่างๆเนี่ยก็ต้องการใช้แผนที่ในการดูว่าจะปักเสาพาดสายที่ไหน
ค่ะ อืม
นะ เพราะฉะนั้นในแง่ของความต้องการเนี่ยไม่ได้เป็นประเด็นหลักมาก นะมีคนที่ต้องการใช้อยู่แล้ว
อืม
นะแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของข้อจำกัดทางด้านเทคโนโลยีก
อืมั
บอีกอันหนึ่งคือเรื่องของบุคลากรซึ่งถ้าสมัยก่อนมันก็ใหม่มาก
ค่ะ
นะซึ่งปัจจุบันเนี่ย มาล่วงมาถึงปัจจุบันเทคโนโลยีมันก็เร็วขึ้นนะคนมีความรู้มากขึ้นแล้วมีเทคโนโลยีในการทำอะไรต่างมากขึ้น นะครับ
ค่ะแล้วในส่วนของเรื่องของกลยุทธ์การตลาดล่ะคะตอนนั้นเนี่ย เราถือว่าเป็นเจ้าแรกๆหรือเปล่าหรือว่ามีคู่แข่งมากมายเลยทีเดียวเรามีการวางแผนกลยุทธ์การตลาดอย่างนั้นยังไงคะ
ครับในขณะนั้นที่เราเริ่มนะตอนนั้นเนี่ยนะก็ต้องถือว่าเราเป็นเอกชนรายแรก
อืม
นะที่ทำตัว ระบบ GIS และระบบข้อมูลแผนที่รายแรกๆเลยนะฮะซึ่งเนื่องจากว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่
ค่ะ
นะแล้วก็ต้องการบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ
อืม
นะผู้ที่มาร่วมงานเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นวิศวกรนะฮะจะในเชิงสำรวจเชิงคอมพิวเตอร์
อืม
นี่ต้องรู้เทคโนโลยีพวกนี้นะฮะแล้วก็การลงทุนเนี่ยเราต้องลงทุนก่อน
ค่ะ
เก็บข้อมูลไปก่อนซึ่งเราค่อยสามารถเอาไปขายได้นั้นมันก็ต้องมี ข้อจำกัดในเชิงของเทคโนโลยีกับเรื่องเงินทุนการลงทุนอะไรต่างพวกนี้เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับครับ
ในเรื่องของการบริหารทรัพยากรบุคคลเห็นบอกว่าต้องมี
อืม
skill เป็นพิเศษอันนี้เนี่ยเรามีกลยุทธ์หรือวิธีการบริหารอย่างนี้ยังไงคะ
ใช่ ครับ ก็ถ้าพูดถึงตัว บุคคลเองเนี่ยนะก็ในแง่ของความรู้ความสามารถเนี่ยเราก็ต้องมีเรื่องของการ development ต้องมี development plan
ค่ะ อืม
นะเราจะมีโปรแกรม IDP
ค่ะ
นะ Individual Development Plan สำหรับทุกคนนะในต้นปีเราก็จะมาดูเลยว่าเราจะพัฒนา Product เราไปทางไหน
อืม
จากนั้นปุ๊บเราก็จะมา match ดู skill กับความต้อง skill ของ
ค่ะ
เด็กๆนะกับความต้องการว่าเราพัฒนาไปทางไหนเนี่ย
อือฮึ
จะต้องมี gap อะไรบ้างจะต้องพัฒนาอะไรยังไงนะแล้วก็วางแผนทั้งปี
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ค่อยมาประเมินทีหลังเหรอคะ
ใช่ก็ใช่ครับมีการประเมินด้วยนะเราจะมีการเซตเป็น
อืม
KPI ขึ้นมานะว่าเขาจะต้องทำอะไรกันบ้างตั้งแต่ระดับ
ค่ะ
องค์กรนะมาจนถึงระดับแผนก
อืม
ไปถึงระดับบุคคล
อืม
นะก็จะเป็น KPI ที่ลดหลั่นกันมา
ค่ะ
นะทีนี้ถ้าสมมุติว่า เราก็จะมีการประเมิน สองครั้งในหนึ่งปีนะฮะ
ค่ะ
กลางปีครั้งหนึ่งแล้วก็ปลายปีสมมติกลางปีเราประเมินแล้วเนี่ยเขาไม่ผ่านด้วยสาเหตุอะไรเนี่ยก็จะมีการมาพิจารณาดูว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไร
อือฮึ
นะตัวเขาเองหรือว่าในแง่ของการพัฒนาบุคลากรเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่ได้
อืม
เราก็ต้องมีการปรับตรงนี้
อืม
นะสิ้นปีเราก็จะมีการประเมินอีกครั้งที่การประเมินครั้งปลายปีคือเรื่องของผลงาน
อือฮึ
นะครับเรื่องของ incentive ทั้งหลาย
ค่ะ แล้วเราได้มีการส่งพวกเขาเหล่านั้นไปแบบอบรมหรือว่าเรียนรู้อื่นๆเพิ่มเติมไหมคะ
มีครับมีครับคือเรามีการอบรมในหลายรูปแบบเลย
อือฮึ
ทั้ง classroom training on the job training
ค่ะ
นะครับหรือว่า มีโค้ชมีอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยด้วยในหลายๆรูปแบบ
อืม
รวมทั้งทางเวิร์กช็อปทั้งหลายเนี่ยมีในทุกรูปแบบ
ค่ะ อื คุณวิชัยคะจากที่ฟังเรื่องกลยุทธ์ของการตลาดมาแล้วเนี่ยหญิงก็ยังสงสัยอยู่ค่ะว่าใครกันแน่ที่คือ target ที่แท้จริงของบริษัทนี้
ผมจะขอแบ่งออกมาเป็นสามส่วนใหญ่ๆนะฮะ
ค่ะ
ส่วนแรกเลยก็คือว่าผู้ที่ใช้งานในองค์กร
อืม
นะในองค์กรก็คือว่าเขาเอาข้อมูลแผนที่เนี่ยไปใช้ในการวางแผน
ค่ะ
นะฮะวางแผนการตลาดวางแผนการตั้งสาขา นะหรือว่าอย่างที่เมื่อกี้ได้เรียนทราบตั้งแต่ต้นคือเอาไปใช้ในการ ทางภาครัฐ
อืม
นะช่วยในการพวกสาธารณูปโภคในการวางพัฒนาประเทศ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ต้องใช้แผนที่
อือฮึ
อันนี้ก็คือพวกลูกค้ากลุ่มหนึ่ง นะ อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็น พวกลูกค้าเนี่ยที่ใช้ในการให้บริการ ในสินค้าเขา
อืม
นะพวกเอกชนทั้งหลายเช่น
ค่ะ
นะพวกที่ทำทางด้าน ยกตัวอย่างเช่น บริษัทรถยนต์
ค่ะ
นะต้องมี GPS ในปัจจุบันคุณหญิงจะเห็นว่า โมเดล ใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่จะมี Navigator ติดมาด้วย
อืม
นะซึ่งตรงนั้นเนี่ยตัว Navigator เองเนี่ยก็คือจะเป็นตัวหน้าจอซึ่งมี ตัวระบบนำทางและ ภายใต้ระบบนำทางเนี่ยก็จะมีข้อมูลแผนที่ของเราอยู่ข้างใน
อืม
นะฮะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะซึ่งตอนนี้ใช้กันอยู่คือส่วนที่ใช้บนโทรศัพท์มือถือ
ค่ะ
นะใช้ในการนำทางด้วยในการค้นหาสถานที่ต่างๆทั่วๆไป
อืม
นะเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงตรงนี้แล้วเนี่ยผมอยากจะเรียนทราบว่าเราเองเราไม่ได้ขายเป็นแบบ B2C
ค่ะ
เราเป็นธุรกิจแบบ B2B
อืม
เราขายให้กับหน่วยงานที่เอาไปใช้งานเพื่อใช้ในการบริการลูกค้านะฮะเราขายให้กับพวกบริษัทต่างๆนี้ใช้ในการวางแผนในการทำอะไรต่างๆหรือขายให้กับค่ายืรถ
ค่ะ อ ม
นะหรือว่าพวก บริษัทที่ทำทางด้านระบบนำทางเนี่ย
ค่ะ
เอาไปประกอบเป็นผลิตภัณฑ์ให้ลูกค้าเขาอีกที
แล้ว แบบนี้การผลิตของเราเนี่ยมันเพียงพอแล้วใช่ไหมคะตอนนี้หรือว่าเรายังขาดเหลืออะไรอีกหรือเปล่า
คือเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับเพราะณขณะนี้เนี่ยเราอาจจะเพียงพอในความต้องการของลูกค้าที่มีอยู่
อือฮึ
นะฮะแต่ในอนาคตเนี่ยอย่างที่เรียนให้ทราบตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ยคือเราต้องคอยตามเทคโนโลยี
ค่ะ
นะเทคโนโลยีที่ว่าคือเทคโนโลยีสองส่วน ส่วนแรกคือส่วนที่ ลูกค้าไปใช้งาน
อืม
นะก็คือเทคโนโลยีเองเนี่ยอาจจะทำให้ลูกค้ามีความต้องการมากขึ้น นั้นเราก็ต้องเก็บข้อมูลที่มันมีความลึกความละเอียดมากขึ้น
ค่ะ
นะหรือว่าข้อมูลที่หลากหลายมากขึ้นอันนี้ประการแรก การที่สองคือเทคโนโลยีในแง่ของการผลิต
ค่ะ
นะทุกวันเนี่ยก็จะมีไอเดียมีฮาร์ดแวร์มีซอฟต์แวร์อะไรใหม่ๆขึ้นมานะเพื่อจะใช้ช่วยในการผลิต นะซึ่งเราเองเราก็ต้องคอยติดตาม
อืม
งั้น ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยในธุรกิจของเราเนี่ยนะอย่างที่เรียนตอนต้นก็คือว่าเราอิงกับตัวเทคโนโลยีค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ
นั้นเราก็ต้องอาศัยเทคโนโลยีในการที่จะ drive ธุรกิจของเรา
อืม
ทั้งฝั่งของการผลิตแล้วก็ในแง่ของการใช้งานของลูกค้า
อื
ครับ
มค่ะแล้วในปัจจุบันนี้ล่ะคะการดำเนินธุรกิจของเราเนี่ยเรามีปัญหาหรือว่าพบเจออุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ
ครับผมว่าเป็นปกติ
อืม
นะทุกธุรกิจมีหมดแต่มากจะน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะ ของเราเองเนี่ยเราไม่ค่อยเจอปัญหา จากภายในหมายถึงคำว่าภายในหมายถึงว่าคู่แข่งภายในประเทศอะไรมากมายนะเพราะเราเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ที่สุดในประเทศ
ค่ะ ค่ะ
นะแต่สิ่งที่จะเจอก็คือว่าคู่แข่งจาก ข้างนอก
อืม
จากต่างประเทศที่มีเงินทุนเยอะมีเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะแล้วก็อาจจะมีข้อมูลรอบๆของเราเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ อืม
นะซึ่ง อย่างที่เรียนทราบแต่ต้นก็คือว่าเราก็อาศัยความแข็งแกร่งเนี่ยจากภายใน
ค่ะ
นะครับสิ่งที่เราก็ต้องทำก็คือว่าเราก็ต้องสามารถที่จะ ปกป้องนะฮะธุรกิจของเรา
อืม
รวมทั้งมีโอกาสในการขยายออกไปข้างนอกด้วย
อืมแล้วอย่างนี้เรามองในเรื่องของการวางแผนอนาคตของเราไว้ว่ายังไงบ้างคะ
ครับก็เน้นอีกครั้งหนึ่งก็คือเรื่องเทคโนโลยี
ค่ะ
นะเราอิงจากตัวเทคโนโลยีนะฮะจะ อย่างที่เคยเรียนให้ทราบเมื่อกี้นี้สมัยก่อนเนี่ยถ้าเราดูแผนที่เราก็จะคุ้นแผนที่กระดาษ
อืม
เทคโนโลยีอาจจะทำไงพิมพ์ออกมาให้สวย
ค่ะ
ใช่ไหมแต่พอยุคมันเปลี่ยนไปเริ่มเป็นดิจิตอล
อือฮึ
แผนที่กระดาษเนี่ยลายเส้นอย่างเดียวไม่ แบบแผนที่ลายเส้นแบบดูแบบกระดาษอย่างเดียวไม่พอละ
ค่ะค่ะ
นะฮะก็ต้องเขาสามารถจะลงไปดูว่าไอ้ถนนเส้นนี้เนี่ยนะฮะมีความกว้างกี่เลนอะไรต่างๆพวกนี้ในแง่ของการใช้ต่างๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความรู้ในการว่าเราจะเก็บข้อมูลอะไร
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็มีเทคโนโลยีในการที่จะเก็บอะไร ซึ่ง ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีเทคโนโลยีในการจัดเก็บข้อมูลเนี่ยที่พัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยๆนะก็จะเน้นอีกครั้งหนึ่งก็คือเทคโนโลยีที่เราจะต้องคอยมีคนติดตามมีการทำ
อืม
R&D ว่า ในการผลิต ของเราเนี่ยจะใช้เทคโนโลยีไหนที่เหมาะสมเพราะฉะนั้นเราก็จะมีแผนกที่เป็น
อือฮึ
R&D
ค่ะ
นะซึ่งไม่ใช่ R&D ในแง่ของตัว Product อย่างเดียว R&D ในเชิงของการผลิตด้วย นะเขาต้องมีความรู้ความสามารถว่าจะทำยังไงให้มี สามารถจะจัดเก็บได้อย่างรวดเร็ว
ค่ะ
นะประหยัดที่สุด
อืม
นะแล้วก็ถูกต้องที่สุดด้วย
อืม
นะครับ
อย่างนี้แล้วช่วยอยากจะให้คุณวิชัยเนี่ยพูดถึงเรื่องเคล็ดลับดีกว่าเพราะว่าเห็นว่าเราเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยใช่ไหมคะมีวิธีการหรือว่าเคล็ดลับที่อยากจะแนะนำไหมคะว่าแบบการทำธุรกิจอย่างยั่งยืนเนี่ยเป็นยังไงให้ผู้ประกอบการหน้าใหม่ที่สนใจในธุรกิจเนี้ยมาร่วมจอยกับเราอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ใช่ ครับ ได้ครับก็คือเคล็ดลับเองเนี่ยนี่ก็คือเราก็คงจะต้องดูจุดแข็งของเรานะฮะว่าเราเนี่ยมีจุดแข็งอะไรนะฮะคือบริษัทเราเนี่ยเราโฟกัสทางด้าน IT นะครับแล้วเรามีจุดแข็งในเรื่องของการทำแผนที่
ค่ะ อือฮึ
เราทำแผนที่มา หลายสิบปี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรามีความรู้ความสามารถตรงนี้นะเราจะไม่วอกแวก
อืม
ไปทำอย่างอื่น
ค่ะ
ใช่ไหมเรา ถ้าเราจะทำเราจะใช้ partner
อืม
เราจะร่วมมือกับ partner นะเพื่อจะทำให้เรามีความแข็งแกร่งมากขึ้น
ค่ะ
นะโดยร่วมมือกับเขา นะฮะส่วนภายในเองเนี่ยเคล็ดลับก็คือว่าบุคลากรเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของเรามากเพราะฉะนั้นเราต้อง
ค่ะ
เลี้ยงดูอย่างดีคำว่าเลี้ยงดูอย่างดีก็หมายถึงว่าเขาจะต้องอยู่ในองค์กรได้อยู่ในสังคมได้ใช่ไหมฮะแล้วก็เขาต้องมีความรู้ความสามารถนะเพราะว่า
ค่ะ อืม
คือเราไม่ได้เป็นโรงงานที่ต้องไปสามารถไปหาวัตถุดิบที่มันทันสมัยอะไรมาประกอบเป็นผลิตภัณฑ์ของเรา
ค่ะ
แต่วัตถุดิบของเราในการสร้างนี้ขึ้นมาคือคน
อืม
นะไม่ว่าเป็นคนที่ออกไปหาข้อมูลคนที่เขียนโปรแกรมนะในการที่จะช่วยในการผลิตหรือคนที่เขียนโปรแกรมในการที่จะทำให้ลูกค้าเอามาใช้งาน นะพวกนี้เนี่ยเราอาศัยคนเนี่ยเป็นหลัก ในการผลิต
อืม
เพราะฉะนั้นบุคลากรมีส่วนที่สำคัญมากนะต้องให้การศึกษาต้องเลี้ยงดู
ค่ะ อืม
ตามความเหมาะสมที่ดีพอสมควรนะฮะเขาต้องกินดีอยู่ดีแล้วก็มีความสุขในการทำงานมี
ค่ะ
environment ในการทำงานที่ดี
ค่ะและการบริหารทรัพยากรบุคคลนะคะก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้องค์กรประสบความสำเร็จได้นั่นเองนะคะเลยเป็นที่มาของรางวัล SME ดีเด่นจากการประกวด SME National Award ครั้งที่ 7 ที่ทางบริษัทคุณวิชัยได้รับมาอยากจะให้คุณวิชัยพูดถึงรางวัลนี้สักนิดนึงค่ะ
ครับก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางสสวนะที่ให้โอกาสทางบริษัท
อืม
GlobeTech ในการที่เข้าประกวดอันนี้อันดับแรกก่อนนะฮะแล้วก็ดีใจมากที่เราได้รับรางวัลอันนี้ซึ่งถือเป็นปีแรกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ อื
เราเองเนี่ยตอนได้รับโจทย์มา
ม
เราก็ยังดูเพราะว่าโจทย์เนี่ยเยอะมาก
ค่ะ
จะมีถึง7หมวด
อืม7หมวดเลยเหรอคะ <laughs> ค่ะ
ใช่ใช่ และแต่ละหมวดก็จะมีรายละเอียดที่ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร
ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่เราต้องมานั่งทำการบ้าน
อือฮึ
ว่าสิ่งที่ให้เราตอบคำถามกับสิ่งแล้วก็สิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้
ค่ะ
ตรงตามมาตรฐานที่ควรจะเป็นหรือเปล่านะฮะแรกๆก็กังวลใจอยู่เหมือนกันแต่ว่าพอมีเวลาทำปุ๊บเนี่ยเราก็ค่อนข้างค่อยๆดูไป
อืม
แน่นอนเราไม่สามารถทำได้ 100%
ค่ะ
นะแต่ว่าก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็ทำตามมาตรฐาน
อือฮึ
ที่ทางสสวเนี่ยมี criteria กำหนดไว้อยู่แล้ว
ค่ะ
นะฮะก็ค่อนข้างจะดีใจครับที่ครั้งนี้เราได้รับรางวัลมาก็ไม่ได้คาดคิดมาก่อน
สุดท้ายแล้วค่ะคุณวิชัยค่ะอยากจะให้คุณวิชัยช่วยแนะนำผู้ประกอบการที่สนใจอยากจะเข้าร่วมโครงการ SME National Award หน่อยค่ะ
ครับต้องบอกว่าเข้ามาเถอะนะครับเพราะว่ามันเป็นโครงการที่ดีมากนะคืออย่างแรกเลยเนี่ยจะทำให้เรารู้สถานะของตัวเองว่าเอ๊ะเราอยู่จุดไหนในการเป็น SME ที่ดี
ค่ะ
ได้มาตรฐานเพราะไม่งั้นเราจะไม่รู้เลยเราไม่มี
อืม
benchmark นะครับแล้วก็พอถ้าไม่ว่าเราจะได้หรือไม่ได้รางวัลนะอันนี้มีประโยชน์แน่นอน
ค่ะ
นะครับอย่างน้อยเรารู้ว่าตัวเองอยู่ไหนแล้วจะต้องพัฒนาไปทางไหน
ค่ะ
นะเพื่อจะเทียบชั้นกับคนอื่นนะที่ทั้งภายในและต่างประเทศด้วยเพราะผมเชื่อทางสสวเนี่ยก็คงคัดกรองมาอย่างดีนะฮะว่า
ค่ะ
ไครทีเรียที่ใช้ในการ ตัดสินเนี่ยจะต้องมีมาตรฐานแล้วก็สามารถเอาไปใช้งานได้จริงซึ่ง การที่เราได้มาผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่เราทำอยู่แล้ว
ค่ะ
หลายๆข้อเนี่ยเราสามารถจะ comply หรือว่าทำตามคำตอบได้อย่างไม่มีปัญหา
อืม
นั่นก็คือส่วนหนึ่งที่เราได้มานะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอได้มาปุ๊บเนี่ยนะ มีประโยชน์มากมายเลยครับเราสามารถใช้ในการประชาสัมพันธ์ภายในองค์กร นะพนักงานทุกคนเนี่ยมีกำลังใจ เราก็เป็นหนึ่งใน SME นะที่ดีที่ทำมาถูกต้องถูกแนวทางแล้วนะ
ค่ะ
งั้นทำต่อไปหรือว่าต้องมีอะไรที่ปรับปรุงมากขึ้น
อืม
นะครับในแง่ของภายนอกเองก็ทำให้ภาพลักษณ์ขององค์กรเนี่ยก็ดีขึ้น
ค่ะ
เราสามารถใช้ประชาซึ่งทางสสวก็อนุญาตให้เราประชาสัมพันธ์ได้อยู่แล้วถูกไหมครับว่าเราสามารถประชาสัมพันธ์ได้เต็มที่เลยนะมันก็มีแต่ผลดีอาจจะเสียเวลานิดนึงในช่วงของการประกวด
อืมค่ะ ค่ะ
นะเพราะจะมีกรรมการเนี่ยเราต้องส่งต่อไปแล้วกรรมการก็จะเข้ามาสัมภาษณ์เข้ามาดู องค์กรเราว่าเป็นยังไงนะซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆองค์กรหลายๆบริษัทเองเนี่ยก็อยากจะให้เข้ามาช่วยดูเหมือนกันนะว่าเราได้ตามมาตรฐานหรือเปล่านะเพราะฉะนั้น เคยได้ยินมาเหมือนกันว่าหลายๆองค์กรก็กลัวนะไม่อยากให้เข้ามาดูแต่ว่าผมว่าไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับผมว่าดีครับ
ค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็คือความสำเร็จของบริษัท GlobeTech นั่นเองค่ะต้องขอขอบพระคุณคุณวิชัยเป็นอย่างสูงเลยนะคะ
ขอบคุณครับคุณหญิงครับ
สำหรับธุรกิจนะคะที่เจอกับอุปสรรคอย่าเพิ่งท้อถอยค่ะส่วนธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้วก็อย่าลืมพัฒนาตัวเองด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกับรายการ SME Key to Success กุญแจแห่งความสำเร็จจาก SME Case Study ได้ใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้หญิงและคุณวิชัยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ